สวัสดีครับมื้อนี้นะครับมีโอกาสมา ผสมงัวให้คอก ลุงธีรศักดิ์นะครับคุณธีรศักดิ์นะครับ อยู่บ้านทรงกุดปะข้าวนะครับที่เลี้ยงเหล่ตัวใหญ่ๆนะครับ มีโอกาสจะมา ถ่ายรูปของ ลูกของ Riche นะครับเนี่ย อายุน่าจะประมาณเกือบ2 เดือนมั้งครับเนี่ย ลูก Riche นะครับ แม่เพิ่นผสมไปเลยเด้ครับ รอบนี้น่าจะผสม 13G ของวิลัยฟาร์มคือกันนะครับน่าจะเป็นเลนอกถ้าจำบ่ผิดนะครับ เนี่ยนะครับลูก Riche ตัวผู้นะครับ กับแม่เลนะครับ ถือว่าเป็นเล่เลือดสูงนะครับ แต่ก็บ่ค่อยมีอาการหอบมีอาการหยังนะครับก็เลี้ยงได้อยู่ได้นะครับ แม่เพิ่นที่ว่าตอนนั้นคลิปที่แล้วนะครับ ที่เขาเจ้าให้ 140,000นะครับแต่เจ้าของบ่ยอมขาย นะครับ ลูก Riche นะครับของวิลัยฟาร์ม นี่แม่เพิ่นนะครับ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งนะครับลูก Riche งามๆนะครับมาเบิ่งได้นะครับ อยู่บ้านทรงกุดปะขาวนะครับ แม่เพิ่นนี่น่าจะผสมไปแล้วนะครับน่าจะ ได้ประมาณเกือบ10มื้อแล้วครับ